ที่900อันนี้ที่2,000เธอ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
นี่ครับผม
มาถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อย
ในช่วงเวลาตอนบ่าย
แถว
3นะบ่าย 3:53ก็4 โมงเย็นพอดี สี่ที่นะสี่ที่สี่คนเราเข้ามากันสามสองเตียงเตียงแฝดใช่
สองเตียงเขาเรียกว่าเตียงแฝดนี่พื้นที่ เขาเรียกว่าพื้นที่พักว่างั้นเถอะ
มีชั้นบรรยากาศชมวิวเนี่ยสองชั้น
อ๋อมีจุดชมวิวด้วยเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดู
ข้างในเนี่ยก็มีอย่างนึงก็คือไม่มีแอร์แต่ว่าโดยรวมก็ที่นี่มันก็หนาวอยู่แล้วก็คงไม่ต้องนี่เท่าไหร่ สะอาดดีมีถังขยะให้ด้วยนะนี่ถังขยะก็ปกติดีทุกอย่างพร้อมเซ็ต
โอ้
ในราคา2,000น่าจะเป็น2,000อย่างเดียวคือ2,000เรื่องยอดวิว
2,000 2,600
น่าจะเป็นเรื่อง2,000ยอดวิวใช่2,000เดี๋ยวขอดูห้องน้ำสินี่ห้องน้ำสะอาดนะสะอาด
พื้นที่ โอ้โห นี่ดูนะ
ดูดี วินเทจโมเดล modern
<laughs> โอ้ย2,600 <laughs> เอา เขาเรียกว่าเอาวิวแล้วกันเขาเรียกว่า วิวได้วิวโอเคไม่เป็นไร
ไปนอนน้ำ
เราก็ ถามว่า
เย็นอ่ะเย็น
อันนี้ไหมก็
เขาคง
ได้ประมาณนี้นะ
มั่นใจ บรรยากาศว่าบรรยากาศจะต้องเย็น
ได้ที่พักเข้าห้องพักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่งก็คือพรุ่งนี้จะต้องไป ตามเขาเรียกว่าตามแผน <laughs> เราก็
กี่โมงตรงนี้
ออกตอนเช้าไม่รู้ว่าต้องไปที่ไหนมั่งยังไม่ดูก็ที่แน่ๆถึงที่พักถึงเป้าหมายเป็นที่เรียบร้อยก็คือ จุดนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
Station ภูทับเบิก
ไม่ใช่ภูทับเบิก
ภูทับเบิกธรรมดา
พื้นที่ก็เป็น พื้นที่แถวภูทับเบิกนะครับก็อีแก่ก็รอดแล้วเขาเรียกว่าอีแก่มีความพยายามสูง มาจนรอดชันอย่างเดียวขึ้นอย่างเดียว ก็ถ้าไม่มีรถชะลอตัวก็ไม่มีปัญหานะแต่พอดีเรามีรถชะลอตัวก็จะจังหวะที่เราไม่ค่อยได้ขึ้นมาเลยเราก็วิตกกังวลนะครับรถก็จะไม่มีแรงคิดว่ารถน่าจะต้องรอรอบแล้วก็ถ้า ทดเกียร์ต่ำกว่านี้ก็คงจะลำบากก็ ยังไงก็มาถึงที่หมาย โดยสวัสดิภาพนะครับนี่ก็เป็นตู้เย็นในห้องพัก ให้แล้วก็มีเครื่องดื่มให้อยู่ประมาณนี้เดี๋ยวก็สั่งอุปกรณ์เครื่องดื่มหมูกระทงมะระมากินกัน พักผ่อน ตอนเย็นเพิ่งมาถึงเมื่อสักครู่ก็รายละเอียดเบื้องต้นประมาณนี้ 2,600 เดี๋ยวขึ้นไปดูบนดาดฟ้าได้ว่าก็มีอะไรจุดชมวิวใช่ไหม <laughs> บันไดลิงขึ้นเนี่ยท่านผู้ชม <laughs> ราคาซื้อเอาวิวนะราคาเขาเรียกว่าราคาเช่าวิว
อันนี้คือ วิวที่เขาต้องการนี่วิวที่เขาต้องการประมาณนี้คือยามเช้ามันจะเห็นหมอกเห็นก้อนเมฆอยู่นี้แต่นี่
เป็นป่าดงดิบเดี๋ยวอย่าเพิ่งอธิบายโอ้นู่นวิวขึ้นข้างบนนู่นอีกนู่นวิวข้างบนนู่นมีอีกนู่น
นี่
แต่วิวตัวนั้นคืออะไรต้นมันสูงกว่าเราอีกนะ
สูงกว่าเราอีกเราจะขึ้นไปไม่ได้
อันนี้ห้อง อันนั้นน่าจะเป็นห้องแบบที่เราคิดไว้หรือเปล่านู่นโอ้นู่นใช่นู่นโดมนู่นใช่
ใช่ นู่นน่ะนู่นมีแบบนู้นน่ะเนี่ย
ตรงนั้นใช่ผา ตะง่อนอะไรนะผาตะมอกอะไรนะนั่นน่ะใช่สูงสุดนั่นน่ะน่าจะสูงสุดแล้วแล้ววัดที่เราจะไปนะที่สูงสุดกว่านั้นนะ
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวต้องเข้าไปดูอีกทีมันน่าจะไม่ได้อยู่แถวนี้
โอ้โหลิบหลีลิบหลีนู่นเลยนู่น มองเห็นข้างล่างโอ้โห
เสียดายเป็นฝุ่นมันมีฝุ่นอยู่
โอ้โห มันเบลอใช่ไหมเนี่ยหรือยังไง
มันเบลอ
เอาตั้งไม่ให้เบลอได้ไหม
แล้วซูมกดซูมเอา
เดี๋ยว อันนี้รถจอดอยู่ตรงนี้นะอันนี้หลังคาของโรงแรม นี่ก็เป็นพื้นที่จอดรถ เป็นพวกไหล่เขาท่านผู้ชมนี่ทางลงมานะโอ้โห ลุ้นจนเยี่ยวเหนียวกว่าจะถึงที่หมายเนี่ยโอ้โหชันอย่างเดียวขึ้นอย่างเดียวตอนนี้เย็นเจี๊ยบเลยนะตอนนี้ยังไม่ถึง5 โมงนะ ขณะที่ยืนอยู่นี่เย็นนึกว่าติดลบ <laughs> นี่แน่ๆผมคิดว่าอยู่ประมาณ21องศาหรือ22ได้เย็น โอ้โห แต่ละอันนี้เนาะ แต่ว่าเย็นจนหนาวอ่ะพูดง่ายๆซะเดี๋ยวเย็นนี้เราจะมา เล่น หมูกระทะบนนี้กัน พื้นที่ข้างบนมันก็รับลมนะครับ อันนี้จะบ่าย5 โมง 4 โมง พื้นที่อยู่ประมาณนี้ที่มา
พี่ต้อมบอก
สองเตียงเรานอนคนเดียว สองแม่ลูกนอนอยู่นู้น ข้างบนดาดฟ้าอีก ยังไม่ได้เก็บอะไรเลย
อันนี้ห้องน้ำนะครับ พื้นนี่เย็นเจี๊ยบเลยนะ แล้วก็พวก ก๊าซหรือว่าเครื่องปรับน้ำอุ่นเขาใช้ก๊าซนะท่านผู้ชม เราต้องบอกเจ้าของบ้านเขาก่อนนะว่าเปิดเครื่องปรับน้ำอุ่นให้ด้วยแล้วเราไม่ได้อาบนะ
สี่เหลี่ยมเล็กๆแบบง่ายๆ แค่นี้ก็ได้แล้ว คืนละ 2,600 <laughs> ไม่มีอะไรเยอะ วันนี้ก็คงจะหลับสนิทเนื่องจากขับรถลุ้นกันเยี่ยวเหนียว อีแก่จะขึ้นได้ไม่ได้ลุ้นขึ้นอย่างเดียวเลยโอ้โหไม่เคยเห็นเขาอะไรจะชันชันอย่างเดียวไม่มีลงเลยชันขึ้นอย่างเดียว ยาวๆแล้วไม่ใช่ขึ้นธรรมดาขึ้นแบบ เหมือนคนเอี้ยวตัวนะ <laughs> โอ้โหและไอ้คันที่มันแย่ๆมันก็ทำให้เราที่มันได้ช่วงได้ความเร็วอยู่แล้วต้องหยุดชะงักอ่ะเขาเรียกว่าทำให้เราหมดรอบอ่ะ รอบเครื่องเราก็ตก โอ้เหนื่อยเลยอันนี้ทำให้เราลุ้น ตั้งเตาแล้วร้อนร้อนเหมือนไม่ร้อน
นี่น้ำจิ้มที่ต้อมบอกว่าให้ซื้อ
ลมมาเย็นจิ๊บโอ้โหนี่ลม
ยืนกินได้เลยนะ
อือหือ
อย่างแรง
ดึงดิ <laughs>
ได้ตัวนี้มาหน่อยนะ
อืม บ่ได้เลย ได้เหรอ
จะกินก็ลำบากเหลือเกินนะ เยอะเหลือเกินนี่นะครับ วางกับพื้นยังไม่ใส่ร่วงไปอะไร ร่วงก็ไม่เหมือนเดิมที่กลิ่นก็ไม่ขาวแล้ว
เดี๋ยวกันนะพี่ นะครับ
เนี่ยน้ำจิ้มที่ต้อมบอกว่าให้ซื้อ
บังกล้องตัวเองเดี๋ยว
นี่ครับ หมูกระทะ หมูกระทะยามเย็น กำลังกระจกกระจอแล้ว อีกคน
สดใจจอ
<laughs> สองคนกำลังกินหมูกระทะอร่อยอร่อยไม่มีใครสนใจ
เนี่ยเขาเร่งขึ้นแล้วรถเราเดินแรง
นี่ โอ้ พี่ใหญ่ แล้วดูทางชัน เข้าใจแล้ว
รถใหม่เนี่ย
ไปแล้ว <laughs> ของเขาเป็นเพราะว่าเขาใช้เกียร์ต่ำแต่ของเราอะดิ
ใช่ต้องออโต้ต้องเร่งให้เครื่องมัน
อืม โอ้ยเขามีนักวิ่งด้วยแฮะเดินจากไกลๆเดินอยู่
ดูถ่ายน้ำจิ้ม มันอันนี้ มันเย็นจัดจนน้ำจิ้มมันอยากจะละลายอ่ะมันข้นน้ำ
<laughs> เย็นจัดจะเริ่มข้นจะเริ่มแข็ง เหมือนอยู่ในตู้เย็นดีๆ
หนาวอะไรขนาดนั้น
เราดูบรรยากาศ ก็ไม่ได้แย่นะครับ นี่ ช่วงเวลาเย็นๆก็ไม่
กินตลอดทั้งคืน
กำลังได้ที่เลยไปกินน้ำกันนะครับกินน้ำกัน
แก้วที่สอง กำลังได้ที่เลย ดวดเป็นแก้วที่สามเอาอีกรอบ ก็นึกว่าเป็นไวน์นั่นแหละ
ตามแก้วเลย <laughs> ทดสอบลิ้นนะทดสอบลิ้นเอาไปมาต้องกินให้หมดคนเดียว เอา ไม่กินก็ต้องกินมันจำเป็น
ตอบพี่ยัง
เอาแก้วนี้ก่อนมันมีน้ำแข็ง กินหมดง่ายดิ ไม่น่าเลย โอ้ยไม่ไหว ดูสภาพอยู่ในห้องนอน หนาวไม่หนาวอ่ะไม่ต้อง ใส่น้ำแข็งเย็นเจี๊ยบ ใส่เสื้อกันหนาวเลยอ่ะดูดิ กินเบียร์